สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมอันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ อันมีสี่ประตูน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันน่าใช้อย่างที่อันได้มีการบอกหรือไม่นะครับ รบกวนฝากกด Subscribe ให้กับ Channel รถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน sub ก็ขาดอีกอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน สองหมื่น ประมาณนี้ ก่อนสิ้นปีนี้ สี่ เดือนสุดท้าย ขอถึง หนึ่งแสน sub และเดี๋ยวอันมีสิทธิประโยชน์ดีๆ และก็โปรโมชั่นพิเศษมอบให้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้กับเจ้าสี่ประตูคันนี้อันก็มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้เหมือนเช่นเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับในเดือนนี้ช่วงปลายเดือนสิงหาคม อันได้สี่ประตูน่าใช้เข้ามาใหม่หนึ่งรุ่น เป็นคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G โฟร์ ดับเบิลยู ดี เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ diff lock น่าใช้มากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูในปัจจุบันเนี่ยตัวรุ่นใหม่มันก็จะเรียกกันเป็นว่าหน้าหมูป่า ถูกต้องไหมครับ แต่ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นหน้า เอ สี่ หรือว่าตัวหน้า Rocco อันว่ามันเป็นอีกโฉมหนึ่งที่สวยมากนะ และการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะครบครัน ทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมือง หรือว่าอาจจะเป็นบางท่านที่ต้องการเดินออกจากต่างจังหวัดบ่อยๆ ทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ ไปกับต่างจังหวัดบ่อยๆ อย่างแบบนี้อันถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะเลยในแบบหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับสำหรับอย่างในช่วงนี้เนี่ยฝนมันจะมีการตกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะนั้นตัวรถขับสี่เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัวขับสอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวขับสี่ ใช้งานได้ตามแบบที่เราอยากจะให้ตัวรถมันเป็นนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอันบอกแบบนี้มันก็จะเท่ากับว่าเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาที่เราได้มีการตั้งขายไว้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับสำหรับสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้รถปี สิบเก้า นะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะแข็งมาก แต่เดี๋ยวอันทำส่วนลดให้ สามหมื่น แต่ต้องดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะฮะ ตัว G เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ตัดหมอกนะครับ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน และเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โล ถามว่าน้อยไหมน้อยมากนะครับ มันเป็นตัวไมล์แท้นะ เราไม่ได้มีการเขี่ย เราไม่ได้มีการกอ เราไม่ได้มีการกลับไมล์นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว Z Edition หรือว่าเป็นตัวหน้า Rocco หรือว่าเป็นตัวหน้า เอ สี่ ก็แล้วแต่คนจะถนัดเรียกนะฮะ จะมีการตัดด้วยโครเมียม และก็ตัวสีดำเป็น No Black นะครับ โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมด้วยเช่นเดียวกัน มาดูเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งครับ ถ้าเกิดยังเป็น สองจุดแปด ขับ สี่ เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดก็ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด คือถ้าเกิดอย่างถามว่าท็อปสุดสำหรับตัวนี้ อันนี้คือท็อปที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านี้อันได้มีเข้ามาคันหนึ่งอันก็จะมีการแนะนำไปแล้วว่ามันจะมีตัวที่ change กับตัวที่ยังไม่ใช่ change เดี๋ยวตัวนี้ change ไม่ change ดูตรงไหนเดี๋ยวแนะนำให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แผ่นเพจก็ระบุไว้เป็นตัวปี สิบเก้า เลยนะครับ โอ ซี ที October เดือนตุลาคม สติกเกอร์มกน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ ฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรง คานบนคานล่างแก้มซ้ายแก้มขวาทุกอย่างก็คือเดิมทั้งหมด แบตเตอรี่เนี่ยอันจะมีการเปลี่ยนลูกใหม่ กรองอากาศอันก็จะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ มันแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับอย่างของพวกนี้เราอาจจะไม่ได้มีการเปิดดูนะครับ เราอาจจะเช็คแค่ตัวเครื่องยนต์ แต่พวกนี้เราอาจจะไม่ได้มีการเช็ค เราก็ถือโอกาสนี้ซะว่าเปลี่ยนใหม่ไปเลย เพราะว่าสำหรับอย่างบางท่านใช้งานเนี่ยเขาก็ไม่อยากมากังวลในเรื่องตัวแบตเตอรี่ และก็ความสะอาดเกี่ยวกับตัวกรองอากาศนะครับ มันเป็นอะไหล่ที่ราคาไม่แพงมากครับ แล้วมันหาได้ง่าย สำหรับอย่างของพวกนี้เราก็มีการจัดเตรียมจัดการ แล้วก็ทำให้มันพร้อมสำหรับคนที่เขากำลังจะมาเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับคุณลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบ การรับประกันหลังการขายเนี่ยเราก็จะรับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล และก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะครับ สีด้านข้างครับ สีเดิม สีบาง สีสวยเดิมเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน ก็ในสไตล์รถตัวสูงนะฮะ ก็จะมีเป็นตัวโป่งซุ้มล้อแบบนี้มาให้นะครับ ล้อแม็กนะฮะ ก็จะเป็นแม็กอลลอยติดรถมาจากโรงงาน แต่ยางอันเปลี่ยนให้ใหม่เป็นดันลอปสี่เส้นนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรก ข้างหลังก็จะเป็นตัวดรัมนะฮะ จงจานเนี่ย ถ้าเกิดอย่างมันมีสนงสนิมอะไรอย่างพวกนี้ อันก็จะมีการเจียจานให้ใหม่นะครับ ให้มันสวยใสแล้วก็พร้อมใช้ผ้าบงผ้าเบรกอันตรวจสอบให้ทั้งหมด ส่วนช่วงล่างนะครับ พวกนี้คือมันเป็นรายละเอียดแบบยิบย่อย ถามว่าถ้าเกิดอย่างอยู่ที่ ปฏิพัทธ์ออโต้เราจะมีการเช็ครายละเอียดตรงนี้ให้ด้วยหรือไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คปีกนกลูกหมากบนลูกหมากล่างก้านแหลกนะครับสปริงโช้คมีแตกไหมนะครับไม้ตีกองนู่นนั่นนี่ของพวกนี้ก็คือเราจะมีการเช็คให้ทั้งหมดรวมถึงตัวพวกแบบอย่างยางกันฝุ่นด้วยนะครับเพราะว่าตอนเวลาที่เราได้มีการทำความสะอาดเนี่ยเราก็จะขึ้น ตัวรถไว้แล้วก็เอาสามขารองนะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดด้านใต้ท้องตัวรถเพราะนั่นอย่างแบบนี้เราก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็เช็คมันไปเลยในตัวแบบ automatic นะครับซึ่งรายละเอียดแบบยิบย่อย จริงๆเราบอกมาตลอดนะฮะเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งตรงนี้เราอยากให้คุณลูกค้าได้เห็นว่ารถที่อยู่กับปฏิพัทธ์มีคุณภาพจริงๆและมันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดอย่างเดียวมันให้เห็นถึงในเรื่องของคุณภาพสินค้าว่าถ้าเกิดอย่างเราจะตัดสินใจซื้อสิบประตูสักคันหนึ่งเป็นตัวขับสี่หายากแบบนี้อันแนะนำที่ปฏิพัทธ์และอันกล้าพูดได้เลยนะฮะเพราะว่าอันมีการเช็ครายละเอียดมาแล้วตัวนี้อยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ไม่น้อยที่สุดและอาจจะเป็นอีกคันหนึ่งในประเทศที่สวยเหมือนออกห้างป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะโลโก้โลโก้บันไดข้างทุกอย่างครบหมดฟิล์มมีการติดใหม่นะครับทั้งสี่บานแต่ว่าคิ้วกันสาดไม่ได้ใส่เพราะว่าสำหรับอย่างบางท่านไม่อยากได้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันได้มันเป็น accessory เล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีเป็น Smart Entry นะฮะด้านซ้ายด้านขวาใช้งานได้ตามปกติเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเป็นตัว G แบบนี้มันจะเป็น Engine Start นะฮะคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ สำหรับตัว change หรือว่ายังไม่ change เนี่ยจะให้ดูแบบนี้ ถ้าเกิดมันเป็น หน้า Rocco หรือว่าเป็นตัวหน้า เอ สี่ แบบเนี้ย change ของมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวจอแบบใหม่ ซึ่งจอเดิมเนี่ยมันจะเป็นจอเหมือนกับ Fortuner เรายึดหลักได้เลยนะครับ All New Fortuner ก่อนที่จะไปถึงตัว Leader และ Legender มันจะเป็นจอขนาดใหญ่ถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดอย่าง อ่า Revo เนี่ยเหมือนกัน แต่มันจะเป็นจอ touch screen อยู่ถึงตอนปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดพอเป็นตัวปี สิบแปด สิบเก้า แล้วมันจะเป็นจอที่เปลี่ยนลักษณะมา มันจะเหมือนกับเป็นตัวจอ ซี เอส อาร์ นะครับ อันจะจำภาพแบบเนี้ยบ่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้อันเคยมีแบบนี้มาคันหนึ่งไมค์ก็อยู่ในประมาณไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเพิ่มมาประมาณสัก สองพันโล เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีมันน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ Air Auto นะฮะ Navigator มีนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ใส่ซีดง ซี ดี อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมด และถ้าเกิดยังถามว่าระบบคำสั่งเสียงใช้งานได้เหมือนกัน แบบที่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะ แบบที่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะ แต่เดี๋ยวตรงนี้จะมีการปรับตั้งค่าให้ เพราะว่าค่าเดิมที่มันติดรถมาเนี่ย มันจะมีการตั้งเป็นคำสั่งเสียงแบบภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี go to complain นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนให้ไม่ใช่เรื่องยาก นะฮะสำหรับตัวระบบคำสั่งเสียงแบบนี้ อันนี้อันเข้าให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างมี Auto Start Stop Traction Control ดี เอ ซี Diff Lock ถ้าเกิดอย่างเราจะเข้าตัวขับสี่เนี่ย อันจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะ อันจะปรับมาเป็นขับสี่นิดนึง ไม่ทราบว่าน่าจะได้ยินเสียงกันเมื่อกี้ มันจะเป็นเสียงดังตึกนะครับ แล้วก็จะมีไฟมาแสดงตรงหน้าปัดเรือนไมล์ เห็นไหมฮะ นี่แบบนี้เลย ถ้าเกิดเราจะเข้าเป็นตัว แอล สี่ นี่ครับ แป๊บเดียวเห็นไหม พวกนี้คือระบบขับสี่มันดี มันค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ อันลองยิง diff lock ให้ดูไหมอ่ะถ้าเกิดอันยิง diff lock เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาเลยว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ จะหยุดทำงานทันที และก็ตัวไฟ เอ บี เอส ก็จะโชว์นะครับ อันนี้คืออันเข้าให้ดูแบบนี้ได้ อันสามารถเข้าให้ดูแบบนี้ได้เลย เนี่ยการใช้งานมันง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เพราะว่าสำหรับอย่างตัวระบบขับสี่เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ แต่ที่มันเน้นมาอย่างหนึ่งสำหรับ Revo นะ หรือว่ารถในค่ายโตโยต้านั่นคือเป็นตัว diff lock เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราลองเปรียบเทียบแบรนด์หลักอย่าง อีซูซุเนี่ย diff lock สำหรับตัวอ่าอย่างปีไล่เลี่ยกันเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับ ตัวกล้องมองลงกล้องมองหลังอะไรพวกนี้มีหมด แล้วก็ cruise control นะฮะปรับระดับความเร็วได้นะครับ เปลี่ยนจากขับสองมาเป็นขับสี่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันเคยมีการทำคลิปขับสี่ให้ดูแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอันจะเปลี่ยนจากขับสองไปเป็นขับสี่อยู่ประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อย่างถ้าเกิดอันจะเปลี่ยนมาเป็นตัว สี่ แอล นะฮะ อันจะหยุดรถก่อนและอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง อันค่อยมาเปลี่ยนเป็นตัว สี่ แอล อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นอย่างเมื่อกี้อย่างนี้เห็นกันไปแล้วว่าอันอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ว่าง ถูกต้องใช่ไหมฮะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ P แล้วก็มันจะได้กำไรมาอย่างหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นตัว Carry Boy เป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้เราไม่ได้บังคับลูกค้านะครับ อันไม่ได้บังคับทุกๆท่านให้ต้องได้นะ หมายความว่าไง หมายความว่าเราเราจะเอาแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะไม่เอาแบบมี Carry Boy ก็ได้ ราคาเนี่ยมันไม่ได้มีการเก็บเพิ่ม พี่วินนึกภาพออกไหมฮะ คือของพวกนี้ถ้าเกิดมันมีติดรถมาเนี่ย เราก็คือแถมก็คือแถมไปเลย ถือว่าเป็นการได้กำไร ใครได้ลูกค้าได้นะครับ ได้แบบนี้มาใช้งานในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าฝนมันตกบ่อย เราได้ไว้ขนคงขนของอะไรอย่างแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราลองคิดดูว่าการใส่ Carry Boy พอเวลาถอยหลังเนี่ย หรือว่ามุมวิสัยทัศน์ในการมองกระจกมองหลังเนี่ย มันอาจจะมีการบดบังไป เราจะเอาออกก็ได้ แต่ตรงนี้อย่างที่อันบอกนะฮะ safety มันมีติดรถมาก็คือจะเป็นกล้องมองหลังมาให้อยู่แล้ว เพราะนั้นใส่ไว้ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับรถเนี่ยมันแค่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือความอเนกประสงค์ที่เราสามารถใช้ได้เพิ่มเติม อย่างเช่นการใส่คงใส่ของกันแดดกันฝนอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับกันชนท้ายมีมาให้นะฮะแต่สำหรับตัวขับสี่เนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังตรงตัวกันชนท้ายต้องซื้อเพิ่มนะอันนี้ลองดูตัวก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นอ่าตัวเตี้ยเนี่ยตัวเตี้ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกตัวสูงเนี่ยคือมันมีกล้องมองหลังมาให้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย ที่มันมีติดมาจากตัวกันชนท้ายนะฮะมันต้องมีการซื้อเพิ่มสองตัวไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวด้านท้ายนะฮะมันเดิมนะครับรถมันสวยมากนะสีบรอนซ์ด้วยนะครับดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดได้ง่าย คัดทรงคัดซีเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวยางอะไหล่สำรองมีให้ครบเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบแล้วก็ถ้าเกิดอย่างเราพูดถึงในเรื่องตัวความปลอดภัยเนี่ย ตัว G แบบนี้ Airbag เนี่ยเจ็ดใบนะ ไม่น้อยนะ เพราะนั้นระบบความปลอดภัยเนี่ยคือมันดีมากแล้วก็โครงสร้างตัวรถเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นะครับซึ่งมันได้รับมาตรฐานกันอยู่แล้วส่วนในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันเนี่ยสำหรับ สองจุดแปด ลิตรนะ ถ้าเกิดอย่างเราวิ่งไกลหน่อยและอาจจะเท้าหนักนิดนึง ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกับ Revo กับ Isuzu Isuzu เนี่ยมันจะประหยัดกว่าแต่ Revo เนี่ยมันจะไปดีอย่างก็คือเรื่องของอัตราเร่ง ซึ่งรอบกระชากในช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยมันไม่ต้องรอรอบมากแรง ถ้าเกิดถามว่าแรงไหมแรง แรงมาก นะครับเพราะนั้นอย่างตัวนี้นะราคาเราตั้งขายไว้นะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเกือบล้าน หลายคนอาจจะคิดเลยหูราคาค่อนข้างที่สูงมากแต่อย่างที่อันบอกครับป้ายแดงเนี่ยราคามันเป็นล้านอยู่แล้ว และมีตัวรถที่เหมือนออกห้างป้ายแดงให้กับพี่ๆได้เลือกกันอีกคันหนึ่ง แต่จะลดให้ สามหมื่น นะครับตัวนี้อาจจะลดให้ไม่เยอะมากแต่ลดให้ สามหมื่น เพราะว่ารถมันสวยมากจริงๆนะฮะ อันนี้อันท้าเลยนะครับแล้วก็กล้าให้มาดูรถที่ร้านเลยอันลดให้ สามหมื่น เพราะนั้นมันจะเหลือราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จาก เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน อันลดให้เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน รถปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ diff lock ออกรถในเดือนนี้นะครับอันให้ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วันหรือว่า สาม เดือน อันช่วยผ่อนค่างวดอีก หก เดือน เดือนละ สองพัน บาท ในระยะเวลาครึ่งปี อันฟรีน้ำมันให้เต็มถัง และตรงนี้คือจุดไฮไลท์อย่างหนึ่งฮะสำหรับในเดือนนี้นะครับ จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนอำเภออะไรหรือว่าเขตไหนก็ตามแต่เรามีบริการจัดส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพราะนั่นอย่างตัวนี้ดูคลิปมานะจองแค่สามร้อยพอ สนใจก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ โทรติดต่อเข้ามาได้เลย สวยครับ รับประกันซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเกิดเรามาดูตัวรถ และลองเปรียบเทียบกับในหลาย ๆ ที่ อันว่าของอันสวยที่สุด และมีการรับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิม เพราะนั้นรีบติดต่อมาคันสุดท้ายของในปีนี้เลยก็ว่าได้ และในอนาคตจะเจอแบบไมล์สองหมื่นแบบนี้ และสภาพสวยอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้เข้ามาอีกหรือเปล่า เพราะนั้นไม่ควรพลาดนะฮะ รีบติดต่อมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ